เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูแปลงมะพร้าวกะทิ สายพันธุ์ไวท์คลาวด์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะนะครับก็คืออันนี้จะเป็นมะพร้าวกะทิ ที่ผ่านการตรวจสายพันธุ์นะครับ เป็นสายพันธุ์ไวท์คลาวด์นะฮะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้ ก็คือทุกต้นนะครับ ตรงนี้ให้ผลกะทิหมดนะครับ แต่แต่อย่างที่บอกก็คือเป็น ในหนึ่งทลายจะมีประมาณสัก สามถึงสี่ลูกนะครับ หรือบางทีอาจจะถึงห้าลูกได้ฮะต่อที่เป็นกะทินะครับ ก็จะไซส์ใหญ่เลยฮะไซส์แบบนี้เลย นะ อันนี้ตรงนี้ อ่าเพิ่งโดนน้ำท่วมมาก็ ลูกบางส่วนก็ร่วงไปเยอะเหมือนกันนะฮะ ตรงนี้ นะครับ แบบนี้นะฮะ พวกนี้ก็จะอย่างเตี้ยๆ อันนี้เป็นไวท์คลาวด์ทั้งหมดก็คือข้อดีของเขาคือ หอมหอมแน่ๆนะครับ ทั้งหอมทั้งเป็นกะทิด้วยนะฮะ เนี่ย อันนี้แทบจะวางกับพื้นเลยฮะ อันนี้ก็ ประมาณสามปีกว่า นะครับ อันนี้ก็ฝากติดตามเราด้วยนะครับก็ ทับสแกนซีเล็คนะครับก็ทำเกี่ยวกับมะพร้าวกะทิ นะครับเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในไทยที่ทำเกี่ยวกับมะพร้าวกะทิโดยตรงนะฮะก็สำหรับใครที่สนใจต้นพันธุ์นะไม่ว่าจะเป็นต้นเพาะแบบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับที่เป็นกะทิล้วนหรือว่าเป็นแบบสายพันธุ์ไวท์คลาวด์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ติดต่อทางเราได้เราได้โดยตรงเลยนะฮะ อันนี้ไปทั้งต้นเลยติดติดผลทั้งต้นแล้วก็ แต่อย่างที่บอกครับออกลูกอันนี้ประมาณสามปีกว่าสี่ปีนะครับ ติดลูกปีแรกๆจะยังไม่ดกเท่าไหร่นะเนี่ย สายพันธุ์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ สวยงามนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจต้นพันธุ์นะครับสายพันธุ์ไวท์คลาวด์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นกะทิ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็สามารถสั่งติดต่อสั่งซื้อ ได้ที่ที่เราได้เลยนะครับ ก็มีจำหน่ายแล้วนะฮะแต่อาจจะ ปริมาณอาจจะยังไม่ได้เยอะมากนะครับสำหรับต้นต้นพันธุ์นะครับก็ คนไหนสั่งก็สั่งซื้อได้เลยนะครับถ้ามาถูกช่วงก็จะได้รับของเลยแต่ถ้าเกิดมาในช่วงที่ต้องรอระหว่างตรวจสอบพันธุกรรมอยู่เนี่ยก็อาจจะต้องรอของนิดนึงนะครับ มีใบรับรองพันธุ์ให้นะครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามนะครับก็ฝากกดไลค์กดหัวใจกดติดตามให้เราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสวัสดีครับ